กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านจังเกานะครับ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์นะครับ 19 พฤษภาคม 2567 ครับ บั้งที่ 1 กุ้งเจริญทรัพย์ 1 นะครับ 270 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 กุ้งอีสานซ่างบ่ตีครับ 330 คะแนนนะครับ บั้งที่ 4 โพธิ์เจริญ 405 คะแนนนะครับ ซ่างกะบ่ตีนะครับ บั้งที่ 4 กุ้งเจริญทรัพย์ บั้งที่ 2 380 นะครับ หวานเจี๊ยบนะครับผม ผ่านครับ บั้งที่ 5 ส.ไพศาลครับ 420 นะครับ อุ้ย ไฟ 400 ช่างไม่ตีนะครับ บั้งที่ 6 ทรัพย์สุวรรณนะครับ 340 คะแนน ช่างไม่ตีครับ บั้งที่ 7 แอดเทวดา 445 คะแนน ช่างไม่ตีเช่นเคยนะครับ บั้งที่ 8 เคยวังหินครับ 385 คะแนน ช่างก็ไม่ตีอีกเช่นเคยนะครับผม บั้งที่ 9 นครเครื่องในนะครับ 5 คะแนนนะครับ แตกนะครับ บั้งที่ 10 ส.แทรกเตอร์ครับ 365 คะแนน จาวครับ บั้งที่ 11 บุญผลานะครับ 170 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 12 กระรอกน้อย 390 คะแนน ซ่างบ่ตีนะครับผม บั้งสุดท้าย ขุนพลอีสานนะครับ บวกหนุ่มโรงพยาบาลครับ 220 คะแนนไม่ผ่านครับ อ่ะ ดีใจนำผู้โชคผู้หมานนะครับ ผู้บ่หมานกะสู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับผม อย่าหยุดยั้ง <laughs> อ่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ